เรามาต่อกันในฝั่งของทางพี่ทิพย์กันนะครับพี่ทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะวันนี้มีอัปเดตในส่วนของ
พี่ทิพย์เชิญเลยครับ
MOSHI ค่ะก็ เมื่อวานนี้ค่ะทางหลักทรัพย์กสิกรไทยเองก็มีโอกาสได้จัด Conference Call นะคะให้กับทางผู้บริหารของ MOSHI และ ให้กับท่านนักลงทุนสถาบันนะคะซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรเลยนะคะมีคุณสง่าบุญสงเคราะห์ที่เป็น CEO แล้วก็คุณสุภรดาที่เป็น CFO เข้ามาให้ข้อมูลนะคะซึ่งประเด็นสำคัญที่อยากจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะก็มี 2-3 เรื่องนะคะเริ่มต้นด้วยเรื่องของภาพที่อัปเดตในช่วงไตรมาส 2นะคะก็ ทางผู้บริหารเองก็คอมเมนต์ค่ะว่าเรื่องของการแข่งขันในตลาดเองยังไม่ได้รุนแรงมากนะคะแล้วก็ ความสามารถในการแข่งขันของ MOSHI เนี่ยยังทำได้ดีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าที่ offer แล้วก็เรื่องของราคานะคะ ส่วนหนึ่งเป็นเหตุที่ว่าผู้เล่นรายใหม่ในตลาดเองไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะก็จะมีแต่ผู้เล่นรายเดิมๆนะคะที่มีการทยอยเปิดสาขากลับขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็มีการทยอยปิดสาขาไปบางส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแข่งขันโดยภาพรวมนะคะของตลาดไลฟ์สไตล์ products เนี่ยนะคะก็อาจจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างปกตินะคะแล้วก็ไม่ได้มีการแข่งขันที่รุนแรงมากนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยมีปัญหาภายในนะคะก็คือเรื่องของสินค้าที่ shortage ไปแล้วก็เป็นเรื่องของ soft season นะคะก็เลยทำให้ same store sales growth ของ MOSHI เนี่ยในช่วง2เดือนนะคะที่ผ่านมาก็คือเดือนเมษาและพฤษภาเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ high single digit นะคะซึ่งก็ พลิกจากที่เป็นบวกเล็กน้อยในช่วงไตรมาส1ที่ 0.4% นะคะ เรื่องของสินค้า shortage เนี่ยมันเป็นประเด็นหลักในส่วนของสินค้านำเข้านะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้ากลุ่มเครื่องก้านหอมนะคะน้ำหอมหรือว่าพวกกระเป๋าเป้นะคะรวมไปถึงพวกพัดลมมือถือเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ย สินค้ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยเริ่มทยอยกลับเข้ามาแล้วนะคะก็เห็นทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ทำให้ Same Store ในช่วง20วันแรกของเดือนมิถุนายนเนี่ยกลับมาติดลบน้อยลงนะคะติดลบอยู่ในระดับ low single digit นะคะถ้าเทียบกับสถานการณ์ของสินค้าเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในระดับประมาณสัก 80-90% ของ สภาวะปกตินะคะก็เชื่อว่า ภาพรวมของปริมาณจำนวนสินค้าที่จะเข้ามาในร้านเนี่ยน่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติได้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะอันนี้คือ Key Message ในแง่ของประเด็นของสินค้าที่ขาดแคลนนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยimpact ของสินค้า shortage ก็เป็นบางส่วนนะคะอีกส่วนหนึ่งเกิดจาก cannibalization ของสาขาที่ทยอยเปิดอย่างต่อเนื่องนะคะมีอยู่บ้างประมาณ 2% นะคะอีกส่วนที่เหลือนะคะก็จะเกิดจากเรื่องของปริมาณนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่ชะลอไปนะคะอย่าง นักท่องเที่ยวกลุ่มตะวันออกกลางนะคะหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็น ค้าส่งนะคะอย่างที่เมียนมานะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของกำลังซื้อที่ชะลอในช่วงนี้นะคะก็จะเห็นสังเกตได้จากเรื่องของ ยอดขายต่อใบเสร็จเนี่ยที่มันลดลงนะคะเมื่อในขณะที่จำนวนลูกค้าเองอาจจะยังค่อนข้างใกล้เคียงกับช่วงปีที่แล้วนะคะสถานการณ์เหล่านี้เราคิดว่าจะดูดีขึ้นนะคะเมื่อในช่วงไตรมาส 3นะคะมี 2-3 ปัจจัยนะคะก็คืออันที่1ก็เป็นเรื่องของ สินค้าที่กลับมาสู่สินค้าที่ขาดไปเนี่ยกลับสู่ภาวะปกติ นะคะอันที่2ก็จะเป็นเรื่องของ การ launch สินค้าใหม่นะคะซึ่ง อย่างสินค้า ที่ launch เป็น merchandise จากกลุ่มศิลปิน K-pop หรือว่าศิลปินไทยเองเนี่ยที่เคย launch ในช่วงไตรมาส 2 ของปีที่แล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยเลื่อนมาเปิดตัวในช่วงไตรมาส 3 ก็คือต้นเดือนกรกฎาคมนะคะก็ มีส่วนที่ทำให้ ยอด Same Store Sales Growth ในช่วงไตรมาส 2 ชะลอไปซึ่งอันเนี้ยน่าจะมา add on ในช่วงไตรมาส 3 นะคะแล้วก็ สุดท้ายเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ปริมาณสินค้าที่เป็นสินค้าใหม่ๆอย่างกลุ่มพวกกล่องสุ่ม Buy Box นะคะหรือว่าไอเทมใหม่ๆพวกเครื่องประดับต่างๆเนี่ยก็น่าจะ มีเป็นตัว support ในแง่ของไตรมาส 3 ได้มากขึ้นนะคะซึ่งภาพของสินค้าเหล่านี้เนี่ยที่เป็นกลุ่มที่มี margin ค่อนข้างดีเนี่ยจะช่วย support ในแง่ของยอดขายแล้วก็ margin ในช่วงไตรมาส 3 นะคะทำให้เราคิดว่าน่าจะเห็นแนวโน้มที่ดีขึ้นในช่วงไตรมาส 3 ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง low season นะคะก็น่าจะเห็นการพลิกฟื้นได้นะคะส่วนในไตรมาส 2 นะคะจากที่เล่าไปนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ กำลังซื้อที่ยังไม่ได้ดีมากเนี่ยเราคิดว่าSame Store ที่ติดลบนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องของสินค้าขาดแคลนเนี่ยอาจจะทำให้ยอดขายในการเติบโตของยอดขายเนี่ยไม่ได้ดูโดดเด่นมากแต่ยังสามารถเติบโตได้ในระดับ year on year ที่ประมาณ 6% นะคะเราประเมินยอดขายอยู่ประมาณสัก628ล้านบาทนะคะแล้วก็ margin เองก็อาจจะ contract ลงนะคะตามฤดูกาลด้วยแล้วก็เป็นปัญหาเรื่องของสินค้า mix ที่เปลี่ยนไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในแง่ของ bottom line เราคิดว่ายังสามารถโตได้ระดับ 5% year on year นะคะแต่ลดลงประมาณ 31% Q on Q นะคะในช่วงไตรมาส 2 นะคะ ในช่วง short term เองอย่างที่เรียนคือมี noise ในเรื่องของปัญหาอยู่หลายเรื่องแต่ว่าเริ่มเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็คลี่คลายได้เราคิดว่า timing ที่ จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นก็อาจจะเป็นหลังงบในช่วง การประกาศงบของไตรมาส 2 นะคะสำหรับ medium to long term ถ้าปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายนะคะแล้วก็กลับมาอยู่ในระดับปกติเราคิดว่าแนวโน้มของการเติบโตของ earning ยัง on track นะคะแล้วก็ น่าจะยังสามารถ achieve ในแง่ของเป้าทั้งรายได้แล้วก็กำไรที่เราตั้งไว้ได้อยู่นะคะ เรายัง maintain outperform นะคะ target price กลางปี 2025 เนี่ยอยู่ที่55 บาทนะคะก็ยังเป็นภาพของบริษัทที่มีการ growth ใน medium to long term ได้ค่ะ พี่ไม่ได้ยินเสียงบอมเลยอะค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับถ้าพี่ทิพย์ครับถ้าผมลองดูแบบภาพใหญ่แบบ across the board เลยเนี่ยคือมันสามารถพูดได้ไหมครับว่ากำลังซื้อในไตรมาส 2ของคนไทยเนี่ยในหลากหลาย segment เนี่ยเหมือนมัน drop แบบ แปลกๆเหมือนมันไม่ค่อยฟื้นทั้งที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนมีคนคาดการณ์ว่าการเปิดเทอมจะมีการจับจ่ายใช้สอยแต่เหมือนกับเม็ดเงิน
อืม
spending รอบนี้คือเหมือนแบบ อย่างวันนั้นคุยกับไอซ์เรื่อง finance ตัวขนาดกลางขนาดเล็กหลายตัวในต่างจังหวัดก็ drop ไปค่อนข้างแรงครับพี่ทิพย์คิดว่า
อืม
ดูทรงแบบนี้หุ้นกลุ่มพี่ทิพย์มันจะเหมือนแบบ กองอยู่แบบอาจจะแบบยังขาดแรงเก็งกำไรในระยะสั้นๆไปทาง sector เลยไหมพี่
ก็เห็นด้วยกับมุมมองนะคะก็คือค่อนข้าง cautious มากขึ้นอย่างที่ถ้าเราสังเกตจาก Same Store Sales Growth ที่เราอัปเดตไปในช่วงต้นเดือนเนาะเราก็จะเห็นว่าตัวเลขส่วนใหญ่
อืม
soft ลงเมื่อเทียบกับไตรมาส1เนาะแล้วก็มันส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของ seasonal ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของฝนที่เล่าไปแล้วก็กำลังซื้อเนี่ย
อืม
ไม่ได้ดีมากในต่างจังหวัดในขณะที่กลุ่มที่มีกำลังซื้อเองเนี่ยก็อาจจะ
ครับ
ชะลอหรือว่า cautious ในการจับจ่ายเพราะว่าก็ mood and tone มันไม่ได้สดใสเท่าไรความกังวลในแง่ของ
อืม
ความไม่มั่นใจในเศรษฐกิจในอนาคตนะคะหรือว่ามีปัญหาด้านการเมืองต่างๆเนี่ยมันก็ส่งผลต่อ sentiment ในการบริโภคด้วยเหมือนกันนะคะก็เลยอาจจะทำให้ขาดปัจจัยอยู่ในช่วงสั้นอยู่ระดับหนึ่งนะคะก็หวังว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยมันจะคลี่คลายแล้วก็จะทำให้ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยดูดีขึ้นได้อะค่ะบอมแต่ว่าต้องยอมรับเหมือนกันว่าใน short term เนี่ยงบในหรือว่าปัจจัยในระยะสั้นอาจจะไม่ได้เด่นมากแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยความที่ฐานของปีที่แล้วของเราไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูโดยรวมเนี่ยเราคิดว่าการเติบโตของ earning ในกลุ่มของ Commerce เนี่ยน่าจะยังเห็นได้นะ year on year ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับสิ่งที่เราคาดไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าแน่นอนว่าในเชิงของ
อืม โอเค
seasonal Q on Q เนี่ยก็คงปรับลดลงทั้งด้วยปัจจัยการบริโภคที่ชะลอลงแล้วก็ด้วยความเป็นที่เป็น seasonal ด้วยค่ะ
โอเคได้เลยครับพี่ทิพย์วันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ